รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Made in Thailand ยกระดับกระชับสยาม
กลับเข้าสู่รายการ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยามนะครับ ช่วงนี้ช่วงผู้ว่าพาทึ่งนะครับแม่วันนี้เราไปกันทางใต้บ้าง
ใช่เลยครับเอาไปบ้านเกิดผม
จังหวัดชุมพร
Chumphon
นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณผู้ว่าพีรศักดิ์หินเมืองเก่ามากๆเลยนะคร
ขอบพระคุณคัรับ
บ วันนี้ท่านจะพาเราทึ่งในจังหวัดชุมพร
ถูกต้องฮะ
เอ๊ะชื่อคุณนะผู้ว่าทางนี้
อ้าวไม่คุ้นได้ยังไงล่ะฮะคุณอาครั้งหนึ่งครับในรายการ
ครับ
Made in Thailand ของพวกเราฮะได้ไปที่จังหวัดระนอง ซึ่งท่านผู้ว่าพีรศักดิ์เนี่ยนะครับก็เคยเป็นอดีตท่านผู้ว่าที่จังหวัดระนองโหพาพวกเราเนี่ยไปทึ่งกับของกินของใช้ของสวยๆงามๆนะฮะที่จังหวัดระนองกันมาแล้ว
วันนี้ท่านมาประจำอยู่ที่จังหวัดชุมพร
ครับผม
ท่านต้องพาไปทึ่งเยอะแยะมากมายแน่นอนเลย
ใช่แล้วครับไปชุมพรประตูสู่ภาคใต้เนี่ยจะไม่ไปที่นี่เป็นที่แรกไม่ได้เลยฮะเราจะไปกราบไหว้นะครับความศักดิ์สิทธิ์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวง
ครับผม
Chumphon เขตอุดมศักดิ์กัน
ที่หาดทรายรี
ใช่แล้วนะฮะหลังจากนั้นยังไม่พอครับเราจะพาไปที่สวนสมุนไพรหมอพรด้วย
ครับผม
นะครับ
โอ้โหน่าจะไปทึ่งพร้อมๆกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
เอาเลยฮะถ้าพร้อมแล้วรบกวนนะครับผู้ว่าพีรศักดิ์ด้วยนะฮะกับช่วงผู้ว่าพาทึ่ง
ผู้ว่าพาทึ่ง
ผู้ว่าพาทึ่ง
ประตูสู่ภาคใต้ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ และหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อเรื่องลังนกครับ นี่ก็คือความขวัญของจังหวัดชุมพรนะครับคุณผู้ชมครับเมืองที่มีแต่ธรรมชาติที่สวยงามครับแล้วก็ทะเลนี่ก็อุดมสมบูรณ์แถมยังมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานอีกด้วยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพีรศักดิ์ หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับขอต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดชุมพร ด้วยความเคารพรักอย่างยิ่ง ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือเรือรบหลวงชุมพรซึ่งก็เป็นเรือประจำตำแหน่งของเสด็จในกรมพลเรือเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ มาจังหวัดชุมพรครับจะต้องมาที่นี่ หาดชายรีเพื่อไปสักการะ ศาลของเสด็จในกรมพลเรือเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นสิริมงคลชาวชุมพรชาวทะเลชาวเรือทหารเรือและชาวไทยทั่วประเทศนับถือเป็นอย่างยิ่งขอเรียนเชิญครับ
Chumphon เป็นประตูภาคใต้ พาไปใครใครได้เห็น
อนุสรณ์สถานพลเรือเอกพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าศาลเสด็จเตี่ยครับที่ตั้งอยู่ที่หัวหาดทรายรีอำเภอเมืองชุมพรซึ่งเป็นศาลสีขาวทั้งหลังครับมีฐานเป็นรูปทรงเรือรบครับยิ่งถ้าใครนี่ล่องเรืออยู่กลางทะเลก็จะเห็นศาลสีขาวเด่นสุดตามาแต่ไกลนู่นแหละครับและบริเวณที่ตั้งศาลนะครับชาวบ้านเขาให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะในอดีตหาดทรายรีครับเป็นที่โปรดของเสด็จพระองค์นะครับที่จะมาพักผ่อนในช่วงปลายพระชนชีพนะครับและก็เป็นที่ใช้อบรมเหล่าทหารเรือที่ออกฝึกภาคสนามครับและที่ต้นหลุมปังหรือต้นหูกวางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือสถานที่สิ้นพระชนของกรมหลวงชุมพรนะครับแม้แต่เดิมชาวบ้านนี่ได้สร้างศาลเพียงตาไว้เพื่อกราบไหว้สักการะต่อมานี่ก็มีการสร้างศาลกรมหลวงชุมพรภายหลังนะครับที่ตั้งศาลด้านบนหน้าผาและก็ศาลด้านล่างครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้เรายืนอยู่ที่หน้าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ชาวชุมพรเรียกว่าเสด็จเตี่ยเชิญทุกท่านไปกราบสักการะด้วยกันครับ
เรียกว่าในแต่ละวันนี่ครับจะมีผู้คนมากราบเสด็จท่านนับเป็นพันๆคนเลยทีเดียวครับเพราะท่านนี่เป็นที่เคารพของทหารเรือแล้วก็ชาวประมงครับและก็คนทั่วไปซึ่งท่านผู้ว่าบอกว่าคนส่วนใหญ่ครับมักจะเอาดอกกุหลาบสีแดงมานำถวายนะครับเพราะเชื่อว่าเป็นดอกไม้ที่ท่านโปรดมากครับบางคนนี่ถวายประทัด500 นัดถึง 1,000 นัดครับ
ยังครับเรียบร้อย
รวมทั้งยิงปืนเพื่อถวายเสด็จท่านก็มีครับนอกจากนี้นะครับบริเวณนี้ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจน่าศึกษาเรียนรู้อย่างมากครับนั่นก็คือสวนสมุนไพรหมอพรนะครับที่ตั้งชื่อตามพระนามของพระองค์ที่โปรดให้ชาวบ้านเรียกว่าหมอพรครับและน้อยคนนักครับที่จะรู้ว่าพระองค์ทรงมีพระปรีชาด้านการแพทย์แผนไทยครับรักษาอาการปวดอาการไข้ให้ประชาชนอยู่เสมอครับจึงทำให้ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาจึงได้ร่วมกันอนุรักษ์สมุนไพรต่างๆไว้เพื่อให้ลูกหลานและผู้คนในชุมชนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
ในสวนสมุนไพรหมอพรครับท่านผู้ชมเรามีสมุนไพรนานาชนิดที่ผมจับอยู่นี้เรียกว่า ดีหมีนะครับดีหมีนี้เราใช้รากในการแก้พิษไข้ และก็เกี่ยวกับโรคดีซ่านนะครับ อันนี้คือกระดูกไก่นะครับ พวกหมอแผนโบราณก็จะทราบดีกระดูกไก่นี้ใช้รากในการแก้เกี่ยวกับโรคตับพิษตับหรือว่าตับอักเสบอะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ก็ใช้มาแต่โบราณแล้วเรามี อยู่ในสวนหมอพรของเราเนี่ยหลายๆชนิดด้วยกันนะครับ
และอีกต้นที่น่าสนใจครับคือต้นนี้ครับเรียกว่าต้นมะกำตาช้างครับเวลาออกลูกก็จะมีสีแดงๆแบบนี้ครับแหมเขาบอกว่าเม็ดมันมีพิษนะครับกินแล้วจะเวียนหัวมีฤทธิ์เบื่อเมาครับอาเจียนนี่อาจถึงตายได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาเม็ดมันมาต้มนะครับแล้วก็เอาน้ำนั้นมาดื่มครับมันกลับกลายเป็นยาแก้เมาได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ และที่พลาดไม่ได้นะครับโดยเฉพาะเด็กๆนี่คงชอบเป็นพิเศษก็คือการมาเที่ยวชมเรือรบหลวงชุมพรครับที่ตั้งอยู่บริเวณศาลครับที่เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์เรือรบบนบกแห่งแรกของประเทศไทยครับซึ่งสามารถเดินเล่นลองขับโน่นขับนี่ครับทำให้เราได้เห็นถึงความยากลำบากของพี่ๆทหารเรือสมัยนั้นนะครับว่าการที่จะออกเรือไปรักษาน่านน้ำของไทยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ
อ้าวทางขวา ทางขวาทางขวาพอพอ อ้าวบรรจุกระสุน ยิง <laughs>
นับว่าเป็นสิริมงคลจริงๆนะครับที่ท่านผู้ว่าได้พามากราบสักการะกรมหลวงชุมพรในวันนี้นะครับไม่แค่นั้นนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าพีรศักดิ์หินเมืองเก่าครับมาใจดียังฝากเหรียญที่ระลึกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ทำจากพญาไม้นะครับไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้และด้านหลังนี่เป็นรูปหลวงปู่สุขนะครับพระอาจารย์ของเสด็จในกรมครับแหมอันนี้นะครับนำมามอบให้คุณผู้ชมสำหรับ5สายแรกครับที่โทรมาตอบคำถามในรายการว่าสวนสมุนไพรที่ท่านผู้ว่าพาไปวันนี้ชื่อว่าสวนอะไรนะครับโทรมาได้เลยนะครับทันทีครับที่เบอร์ 0879059506 ให้เฉพาะ5สายแรกที่ตอบถูกเท่านั้นนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ท่านผู้ว่าจะพาเราไปทึ่งกับอะไรในจังหวัดชุมพรต้องติดตามกันต่อไปห้ามพลาดนะครับ